เอาละตอนนี้เราอยู่กันใน Toca Life World อีกแล้วนะ ก็ มาเปิดของขวัญแหละ เห็นว่ามีของขวัญพิเศษนะ ที่เป็น H&M เนี่ยเป็นแบรนด์เสื้อผ้าใช่ป่ะ เนี่ยกำลังกดเลยกำลังกดเลย มาบเขาให้ โอ้โห เยอะมากเลยอะหมดแล้วเหรอ เอ้ย อะไรอะชุดเหรอ โอ้ได้ชุดใหม่ ชุดใหม่ ชุดใหม่ เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ เรามาเปิดของขวัญกันเลยดีกว่า ใส่ชุดนี้เหรอ อ้าว เอาชุดเดิม เอาชุดเดิม <laughs> ชุดเดิมมันปังกว่าไงฮะ ชุดเดิมปังกว่า แล้วก็ขอฝากไว้ก่อนนะจ๊ะตรงนั้น ปึ๊บ นี่ก็ชุดเหรอเสื้อผ้า โอ้ตายแล้ว น่ารักจังเลย อ่ะ เดี๋ยวนะ เราพับเสื้อผ้ากองไว้ตรงนี้ก่อน <laughs> นี่อะไรกระเป๋า กระเป๋า อ่ะ มาถุงต่อไปอะไรเอ่ย ปึ๊บ นี่ก็เป็นชุดเหมือนกัน เฮ้ย โอ้โห ไฮแฟชั่นมากเลย อ่ะ อีกชุดหนึ่งมา หุยอันนี้น่ารัก มีความแบบ เสื้อที่เราชอบใส่อ่ะ เสื้อแขนสั้นในเสื้อแขนยาว เอ้ย เสื้อแขนยาวในเสื้อแขนสั้น เอ้ย ถูกแล้ว <laughs> ถุงต่อไป ถุงต่อไป ปิ้ง นี่ โอ้ เป็นเสื้อแบบ สไตล์ใส่ได้ทุกวัน อันนี้อะไรอ่ะ พวงกุญแจหรอ น่ารัก ดูดิ ห้อยกับกระเป๋าได้ปะ ได้ ได้แหละ ได้แหละเนาะ ได้แหละ <laughs> เนี่ย ได้ไหม คิดว่าได้ก็ต้องได้ มัน <laughs> ไม่ได้ก็ได้ <laughs> หมดยัง นี่ น่าจะถุงสุดท้าย หมวก หมวกอันใหม่ มันหมวกซ้อนหมวกอ่ะ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนหมวกก่อนนะ เนี่ย มันไม่พอดีหัว <laughs> มันไม่พอดีหัวดูดิ โอ๊ยตายแล้ว อ่ะ เอาเป็นว่าก็ <laughs> กลับมาใส่หมวกอันเดิมเถอะนะ นี่ อ่ะ <laughs> ใส่หมวกเดิมเถอะ แล้วก็ชุดเราชุดเดิมอยู่ไหนอ่ะ โอ้ยจริงๆก็อยากใส่ชุดใหม่เหมือนกันนะ นี่ วันนี้ใส่ชุดนี้ดีไหม วันนี้ลองใส่ชุดนี้แล้วกัน แล้วก็ ป๊าบ โอเค แล้วก็เอากระเป๋าไปด้วย นี่ เดี๋ยวเอาเพชรเก็บไว้นี่ก่อน ฝากไว้ใส่กล่อง หมวกไว้นี่ก่อนนะ เรียบร้อย ทีนี้วันนี้เราจะไปไหนดีล่ะเนี่ย โอ้ออกมาจาก ที่สุ่มเสื้อผ้าเมื่อกี้ก็มืดแล้วอ่ะ ทีนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดีล่ะเนี่ย นี่เรามาช็อปกันที่ร้านเสื้อผ้ากันต่อเลยนะ มาถึงแล้วร้านเสื้อผ้า โอ้ดูสิมีเสื้อผ้าเยอะแยะไปหมดเลย นี่คือที่นั่งลองเสื้อเหรอ อ๋อนี่ห้องลองเสื้ออยู่นี่ นี่คือห้องลองเสื้อนะ เฮ้ยนี่มาดูกรรมวิธีกระบวนการตัดเย็บได้เลยนะ เนี่ยเขากำลังตัดเย็บกันอย่างขยันขันแข็งเลยดูสิ โอ้ขอดูเสื้อผ้าหน่อยนะคะ โอ้ยชุดนี้เป็นไง ลองเสื้อ ฝากกระวางกระเป๋าหน่อยค่ะ เฮ้ยชุดนี้ดีนะ ชุดนี้ก็อะ ได้อยู่เอ้ย เราเจออะไรด้วยอ่ะ ดูสิเนี่ย เจอตุ๊กตาตัวน้อยน่ารักเชีย โอ้โหนี่ชุดเสือเหรอ เสื้อโค้ทแบบหนาวมาก แต่ประเทศไทยเป็นเมืองร้อนนะ <laughs> เฮ้ยชุดนี้ก็เก๋ไก่ เนี่ย โอ้ ชุดกระโปรง เนี่ย อันนี้ชุดธรรมดาอยู่บ้านได้ นี่ ออกงานแน่นอน ชุดนี้ ชุด พ่อค้าร้านปลาแน่ๆ อ่ะเก็บคืนให้เขาด้วย ชุดที่คุณลุงกำลังตัดอยู่นี่เป็นชุดอะไรเหรอคะ ลุงก็ไม่รู้หรอกนะ ขนาดลุงยังไม่รู้เลย เรียบร้อย นี่ เอาตุ๊กตาตัวนี้กลับไปด้วยดีกว่า น่ารักจังเลย นี่ ตรงนี้ก็ยังมีชุดอีกนะ เฮ้ย อันนี้คือชุดอะไร โว้ <laughs> ใช้ได้เลย อ่ะ เปลี่ยนกลับด้วย <laughs> ขึ้นเขา ขึ้นเขา ที่นี่มีชุดแบบว่าเก๋ๆเยอะแยะมากมายนะทุกคน มาเลือกซื้อเลือกช็อปกันได้ ถามว่าได้ตังค์เหรอ ขายของให้เขา ไม่ได้เลยเจ้าค่ะ ไม่ได้เลยสักบาทเจ้าค่ะ จนด้วยเจ้าค่ะ ก็เอาเป็นว่า วันนี้เราก็มาช็อปกันนิดหน่อย ซูมเสื้อผ้ากันเล็กน้อย น่ารักกรุบกริบ เดี๋ยวนะ เก็บเสื้อให้คุณพี่เขาก่อน ไว้ EP หน้าเนี่ยเราจะไปทำอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะ เอ้ยนี่ชุดฉัน <laughs> เอาแหละ ต้องไปก่อนละจ้า บายบายนะ บายบายเร็วเจ้าตุ๊กตา บายบาย บายบาย